ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะ น้องมะม่วงสุกเมจิกที่ส่ง fan art นะคะ มาให้เราเราดีใจมากๆนะคะ น้องวาดน่ารักมาก แล้วก็น้องพนัดดานะคะ ส่งพวงกุญแจตุ๊กตาน่ารักมากๆเลย มาให้ต้องขอบคุณเช่นกันนะ ขอบคุณทั้งสองคนมากเลยนะคะ ใครที่อยากจะส่ง fan art หรืออะไรก็ตามนี่ทักมาที่เพจได้เลยนะจ๊ะ
ก่อนอื่นเลยนะ ก่อนอื่นเลย ตอนแรก ตอนแรกพี่ว่านทักมาในเพจ ว่าอยากจะสัมภาษณ์พวกเรา ไหนวะ
คุณดูนี่สิฮะ อันนี้คืออะไร เอ้าคุณนิว
เอ้า
คุณนิวฮะ คุณ
ไอ้น้องน้องคนนั้นเขาว่า ครับผม ครับผม
คุณนิว
ครับผม
ผมอยากจะเจอคุณมานานแล้วนะคะเรา
ครับผม ทำไมครับ
เอาไปก่อน
ครับโอ้ขอบคุณมากครับ เอาไปเผาอะไร
เอาแล้วอาจจะรวยก็ได้นะ
ครับผม ครับผม
ค่ะวันนี้นะคะดูสิดีใจและเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาสัมภาษณ์
มึงพูดปกติได้ไหม
ค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับชาว Wi Wi นะคะ แล้วก็คุณนิวนะคะ จากช่องโอ
โอ
โอโอ
โอ้โห อ้วกไปอ้วกก่อน
เออโทษโทษโทษเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาจริงๆ
โอเซไกดิ
Osekai นะคะ
ครับ
ตบมือค่ะ รออะไร
ตบมือครับผม อ่า เล่นเองชงเองนะครับ ครับผม ครับ ไปต่อครับผม
โอเคนะคะ รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากนะคะ ที่ได้มาเจอ
ครับ
ก็ก็มีความรู้สึกยังไงบ้างในงานคอสที่ภาคเหนือครั้งแรกใช่ไหม
เอาจริงเลยนะ
อ่า
รู้สึกเหนื่อย
เพราะ
เหนื่อยกับมึง
<laughs>
นี่ เอาจริงผมไม่เคยเรียกเกตว่ามึงกูมาก่อนนะ
โอ้ยโคตรเป็นเกียรติเลย
ไอ้อันนี้ผมพูดจริงๆจากใจเลยคือแบบ
โคตรเป็นเกียรติเลยอะ
ผมแบบ ผมไม่เคยเรียกเรียก กูก็ไม่ได้อยากรู้จักหรอก ไม่อยากรู้จัก อ่ะว่าไปครับผม ครับ
โอเซไกนะคะอ่า
ครับ
รู้สึกประทับใจยังไงกับคนที่นี่บ้างนะคะ
อืม
คนลำปางเลย
ผมชอบมากนะ ถือว่าเป็นงานคอสเพลย์ลำปางที่พวกผมมาครั้งแรก
โอ้โห
มาภาคเหนือครั้งแรก แล้วได้มาเจอน้องๆเลเยอร์ภาคเหนือครั้งแรก
สุดยอดไปเลยนะคะ
ตอนแรกผมคิดในใจเลยนะว่าแบบจะมีคนเหรือวะ
โอ้นั่นสิจะมีเหรอ
จะมีคนไหม
เออ
ขนาดเรามาเองเรายังคิดเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
นะคิดเหมือนกันคือแบบไม่คิดเลยว่าแบบจะมีคน แต่ว่าพอหลังจากเริ่มงานจนงานจบ
อืม
จริงๆกำหนดการจบสี่โมงเย็น
ใช่แล้วจบสี่โมงเย็น
ล่อไปหกโมงครึ่ง
หกโมงกูยังไม่กลับเลย
นี่ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง ก็ยังอยู่
อ้าวหนึ่งทุ่มแล้วเหรอ
หนึ่งทุ่มครึ่งแล้ว
ไม่รู้ฟ้ารู้ตะวันนะคะ
นะครับ สนุกมากไม่คิดว่าแบบภาคเหนือที่เขาบอกว่าอ่อนยอนตาอ่อนยอนมันไม่มีจริง
อ่า ใช่
มันไม่มีจริงนะครับ สนุกมาก รู้สึกภูมิใจมากที่ได้มาเป็นเกียรติที่มาเจอพี่ว่านแล้วก็งานนี้ครับผม
จริงเหรอ
จริง
โอโอเคโอเค
จริงจริงครับ จริงจริง
นึกว่าแบบ <laughs> ใครว่ากูกลับละ
hard hard talk เลยนี่ hard talk แล้ว hard talk
อ่าอ่าฮาทอฮาทออ่ะ
จริงจังครับผม
ครับผม
ครับ ไปต่อครับผม
ไปต่อเลยนะฮะ
ฮะ
ก็ท่านนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากก็เลย
ก็เดยก็เดยมันเป็นระเมียงรัง
ทักนะคะ
ไปต่อครับผม
<laughs> เรารู้สึกว่าเนี่ยได้คุยกับทีมงานอีก
ครับ
ทีมเนี่ยที่มาจัดที่เนี่ยรู้สึกไงบ้างอะเมื่อกี้เป็นแบบผู้คนร้านนี้ทีมงานที่มาจัด
อ่า อืม รู้สึกว่าเขาบ้า บ้าเนี่ยหมายถึงบ้าที่จะทำ รู้สึกว่ามีความกล้าที่แบบไม่คิดว่าแบบ ภาคเหนือใครจะคิดอะลำปางเงี้ย
นั่นสิ
ว่าจะมีเด็กคอสอะเป็นผมผมก็ไม่คิดนะ
ใครจะมากล้า
แต่ว่าทีมงานนี้กล้าที่จะจัดกล้าที่จะทำ
ใช่ใช่
แล้วผลออกมาคือโคตรดี โคตรชอบเลย
ผมก็ชอบเหมือนกันฮะ
ชอบงาน
ชอบเด็กที่นี่มากๆเลย
ไอ้น้องคนนั้นว่างป่ะไอ้ไอ้หนู ไอ้หนูว่างว่างสัมภาษณ์เปล่า
มันเชิญชมาที่คุณจะใส่ แล้วเมื่อกี้เนี่ยได้ดูการแสดงสุดพิเศษไปนะคะของทีม
ครับ
Osekai บอกเลยว่าประทับใจสุดๆ
ทำไมครับ ก็เอา
ถามจริงเอาจังหวะสามช่ามาใส่เนี่ย ไม่เหมือนใคร
อืม
สนุก
ครับ
และสามารถทำให้ผู้คนผู้ชมเนี่ยสามารถคล้อยตามไปกับบรรยากาศที่พวกเราได้สร้างขึ้นมา
ใช่ครับ
อ่ามันทำให้แบบบรรยากาศมันดูแบบมี energy มีพลังขึ้นมาทุกคนอยากที่จะมาดูมันมีอะไรเกิดอะไรขึ้น
รอบเลยนะรอบเลยนะ เมื่อกี้ที่เราเล่นกันอ่ะ
อืม
คนมหาศาลเลย
เมื่อกี้นี่โอ้สุดยอด
เออ
บอกเลยว่านั่งพายเรืออยู่ข้างเวทีสนุกมากเลยค่ะ
อะไรวะจะไม่ได้จะไม่ได้จำจำจำไม่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเข้าเส้นชัยไปแล้วครับผม
โอ้โหสุดยอดไปเลยบอกเลยว่าบอกว่าสุดชอบ
ไอ้น้องคนนั้นว่างว่างไหม น้อง
น้องคนไหนอีกแล้วเนี่ยคุณถามจริงทุ่มครึ่งก็กลับกันหมดละ แล้วก็อยากจะรู้ว่าในอนาคตอ่ะเราอยากจะมีแผนอยากจะทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้ไหมเกี่ยวกับวงการคอสเพลย์เนี่ย
ผมจะจัดงานคอสเพย์ที่ชื่อว่า Osekai คอสเพย์
ว้าวซ่า
พี่ว่าคิดง่ายๆ พวกผมเป็นคนอย่างนี้ <laughs> งานจะออกมาเป็นยังไง
ว้าวซ่า ขอขอที่นั่ง วี ไอ พี กูจองข้างหน้าเวที
มันเหมือน มันเหมือนการประกวด
อืม
ที่เหมือนมึงขึ้นมาเล่นกันอะ แล้วพวกผมเป็นกรรมการกัน
<laughs> โอ้โห
บางคนยังไม่ขึ้นเลย เอ้ย กูชอบคนนั้นเอารางวัลไปเลย
เอ
อย่างนี้เลย
๊
เอ้ยน้องคนนั้นสวย มานี่มานี่เอารางวัลไปเลย
เฮ้ยแล้วคนที่ไม่สวยอ่ะ
ไม่สวย เอาไปอีก
โอ้โหเอาอีก
แจกทุกคน
โอ้โหได้ทุกคน
ได้ทุกคน แต่ว่าเป็นรางวัลเล็กรางวัลใหญ่เท่านั้น
อ๋อแต่ทุกคนได้
ใช่บางคนพอบอกโอเคปุ๊บจะเต้นปุ๊บกดเพลงปุ๊บ
เพื่อความเท่าเทียมกัน
น้องๆเอารางวัลเลย
โอ้โหสุดยอด
อย่างนี้เลย มาคอสเรื่องทันจิโร่
เออ
แต่ไปเต้นไม่เอา
มาเยอะมาเยอะ
เอารางวัลไปเลย
มาเยอะ
อย่างนี้เลย
ไป
คอสเกนชิน
ขอกันชิน
แต่มาเล่น อาร์ โอ วี ให้ดูบนเวที เอารางวัลไปเลย
ก็ได้
อย่างนี้เลยอย่าไปคิดเยอะ
โอ้โห
ถ้าใครมาปกติไม่มีรางวัลให้
เพียงแค่คุณมาร่วมสนุก
มาเลย แล้วเหมือนมาดูมหรสพ คิดว่ามันจะออกมาเป็นยังไง มันเป็นภาษาไทย
อ๋อเอาแบบ ขนาดนั้นเลยแบบโอ้
ใช่ครับ เขาถึงเรียก
ต้องมีชั้นเวที
เขาเรียกพวกเราไว้อย่างหนึ่งนะ
ทั้งบนทั้งล่าง
Osekai เนี่ย
ว่า
ตั้งแต่ไปงานโคแล้วเขาบอกว่าพวกเราอ่ะเป็นมหรสพสิ้นคิด ขนาดวันนี้ที่มาเล่นน่ะ นี่ถ้าสังเกตดีๆนะ
อ่ะ
เวลา prime time เลย เวลาที่ดีเลย ช่วงพักเบรกเวทีครับผม จริงๆ จริงๆมันคือช่วงเป็นพักเบรกเวทีไง
อ่าและและ
ไม่มีอะไรจัด ยัดเราเข้าไปเลย
เอาไปเลย
นั่นแหละ
เฮ้ยแต่ว่าดีจริงๆ เดี๋ยวเราจะลงคลิปย้อนหลังอยู่ใช่ไหม
ลงครับ ลง ลง ลง
ทุกคนนะคะโปรดติดตามรายการ Osekai เป็นรายการที่ดีมากๆรายการหนึ่งแล้วก็สร้างสรรค์เพื่อวงการคอสเพย์โดยเฉพาะนะคะจากการที่อยู่วงการมาก็นาน
ครับ
แต่ก็ไม่นานมาก แต่ก็รับรู้เนี่ย
พูดอะไรวะ
<laughs> พูดผิดตรงไหนก็คืออยู่นานแต่ก็ไม่ได้นานมากไง
อ่ะไม่เป็นไรพูดไปครับ
แบบถ้าถ้าแบบเออถ้าอายุสักประมาณสี่สิบแล้วค่อยมาพูดกล้าพูดว่ากูอยู่นานได้
ครับ เมื่อกี้เราสัมภาษณ์ยังไม่พอใช่ไหม
เออนั่นแหละแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ ฝากกดติดตาม แล้วก็กด subscribe กด follow สนับสนุนรายการ จี จี แบบนี้นะคะ ไปอีกนานแสนนานมันดีดีมากยอดเยี่ยม
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
wonderful
ครับ
excellent
ครับ
great
ครับ
yes
yeah ก่อนไปเนี่ยผมอยากจะฝากพี่ว่านกับคนดูทางบ้านหน่อยไม่อันนี้จริงจังเลย
จริงจังใช่ไหม
ผมจะบอกว่าพวกเรารายการ
ว่า
Osekai เนี่ย
ครับผม
เหมือนค้อนเล็กๆอันหนึ่ง
อืม
เหมือนค้อนแล้วน้องๆคอสเพย์หรือว่าคอสเพย์สายต่างๆเนี่ยแม่งคือกำแพง
อ่าฮะ
มันจะมีอะไรที่มันขวางกั้นอยู่ แต่พวกเราอ่ะจะเป็นค้อนที่คอยทุบกำแพงเหล่านั้นนะการดราม่าการดูถูกการบูลลี่อ่ะมีไปทำไมครับ มาสนุกร่วมกันดีกว่า
ใช่ อืม
อย่างวันเนี้ยมันเหมือนการทำลายกำแพงของที่เนี่ย
ใช่
เคยคิดไหมเด็กจะออกมาบ้าบออะไรขนาดเนี้ย
ใช่
ไม่เคย
วันนี้มันอาจจะยังมีเท่านี้แต่วันต่อไป
อืม ใช่ ก็มีเท่านี้แหละครับผม นะ
ก็จะทำไปเพื่ออะไร
<laughs>
แล้วก็ไม่มีอะไรมากนะคะ นอกจากความหล่อของคุณนิวในวันนี้นะคะ
ครับ อีกคำหนึ่งครับ
พูด
ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะหล่อ หรือไม่ว่าคุณจะไม่สวย คุณจะสูงหรือต่ำ คุณมีสองมือเหมือนกัน คุณมีสองเท้าเหมือนกัน มีสมองเหมือนกัน มีความกล้าที่จะทำเหมือนกัน อย่าทำให้อะไรสะดุดชีวิตคุณได้ เพราะสิ่งเดียวที่จะทำให้ชีวิตคุณสะดุดได้ มีอย่างเดียวครับผม ขอบตู้และขอบเตียง สวัสดีครับผม ไป
ค่ะ กด subscribe ด้วยนะคะ <laughs>